สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกันวันที่ สามสิบ นะคะ วันนี้วันที่ สามสิบ มีนานะคะ วันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ ก็มาทำข้าวแต๋นแล้วก็มาให้ดูออเดอร์ที่จะส่งเดือนเมษายนนี้นะคะ สงกรานต์ เพราะว่าหมวยนี่จะกลับบ้านวันที่ ห้า นะคะ ก็เลยรีบทำออเดอร์ส่งลูกค้าก่อนที่จะกลับบ้านนะคะ ทางโน้นก็จะเป็นออเดอร์นะคะ อันนี้ที่จะส่งวันที่ ห้า นะคะ ก่อนที่จะส่งไม่ใช่ ก่อนวันที่ ห้า นะคะ ก็จะทำรีบทำออเดอร์ส่งให้ลูกค้าทุกคนเลยนะคะ ที่สั่งกันเข้ามานะคะ นี่นะคะ ใครที่อยากได้ ใครที่สนใจที่ต้องการที่จะไปทอดขายในช่วงสงกรานต์นะคะ ที่อยู่ตามต่างจังหวัดหรือว่าเออที่อยู่ในเมืองนะคะ ใครที่สนใจก็สามารถติดต่อเข้ามารับไปขายได้นะคะกำไรดีค่ะ ก็ต้นทุนไม่เยอะนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ก็ไม่เยอะ ก็จะมีแค่กระทะเอ่อเตาแก๊สนะคะ แล้วก็เป็นกะละมังที่จะใส่เวลาข้าวที่เราทอดนะคะ มันก็จะกินพื้นที่ไม่เยอะนะคะ การลงทุนแต่ละครั้งนี่ก็จะเขาเรียกอะไรกับต้นทุนจะไม่เยอะนะคะ ข้าวนี่ก็จะตกลังละหกร้อยบาทค่ะ ถ้าใครสนใจลังเอ่อเป็นไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่ก็จะอยู่ที่ไซส์ใหญ่ขนาดเก้าเซนนะคะ อยู่ที่ลังละสี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะ หรือว่าใครต้องการไซส์เล็กนะคะ ลงมาหน่อยนิดนึงเอ่ออยู่ที่ลังละหกร้อยบาทนะคะ มีห้าร้อยแผ่นค่ะ จะตกชิ้นละบาทหน่อยๆนะคะ ใครที่สนใจก็สามารถที่จะรับไปไปรับไปขายได้ จะทำเป็นอาชีพเสริมหรือว่าเป็นอาชีพหลักได้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวหมดไปดูการทำเหมือนเดิมนะ ฉันก็ <laughs> ร้องเพลงด้วยนะ ขอบอก อ่ะ อันนี้การมูลข้าว
เหมือนคนไปนานแล้ว
ข้าวสวยมากเลยนะคะคุณ
ก็ดูคนมูสิ
ใช่ค่ะ สวยเหมือนคนมูลเขาว่าซ่าน อ่ะ อันนี้คือไซส์อะไรคะคุณพี่
อันนี้คือไซส์หกเซนค่ะ
อุ้ย
อุ้ยหกเซนหรือเก้าเซนค่ะ
ใช่หกเซนค่ะ หกเซน เก้าเซนเราทำไปแล้ว อ่ะ อันนี้คือคนตักนะคะ คนตักเขาก็อ่ะอ๋อ
ถ่ายตรงนี้ถ่ายตรงนี้มาถ่ายตรงนี้
ไม่ให้ถ่ายตรง ตรง ตรง ตรงตรงตรง
ก่อนกลับจะไปฝากท้องก่อน
คนท้องเราก็รับทำงาน
ก่อน ก่อน ก่อนกลับบ้านเมษานี่จะไปฝากท้องให้เสร็จก่อนใช่ไหม
ที่นี่คนท้องเขาก็รับทำงานนะคะ
ที่นี่ <laughs> รับคนท้อง <laughs> อันนี้เป็นขนาดหกเซนนะคะ ดูการตักนะคะ คนตักนี่ต้องมีความเชี่ยวชาญความสามารถเฉพาะตัว เพราะว่าไม่ได้ใช้คอมพิวเตอร์หรือไม่ได้ใช้เครื่องจักรนะคะ ต้องใช้มือกะล้วนๆ ต้องเอาพอดีพอดีเป๊ะ
น้องพี่เอแล้วเด้อ
สามเม็ดสองเม็ดต้องเอาออก
สามเม็ดเลย สามเม็ดก็ไม่ได้นะคะ ต้องเอาออก นี่นะคะ
โอ้ยโหเกียร์ใจคือเนาะ
เสียเคลียร์คือเด้เอ้ยบ่ได้ดอกบ่มีไผเฮ็ดได้นะ
เออ
คนตักนี่ คนตักนี่ยากนะคนสิตักได้นะ
มีมณีทองคนเดียวที่จัดได้
แมนมีมีมณีทองคนเดียวนะคะคุณน่ะคนตัก
ออกซะเด้อพวกน้องก็เฮ็ดผู้เดียว
เบิด <laughs> บัดบัดทีมงานนี่ขาดขาดขาดในแอดบ่ได้เด้อขาดขาดเออขาดปนีท่องบ่ได้นะ ปนีท่องนี่สุดยอดและล่ะอะ อันนี้ก็ขาดคนต่ำนี่ก็บ่ได้คือกัน <laughs>
ตัวน้อย
ที่เออแว่นไม่ใช่แว่นตัวนี้หน่อย
วันนี้ท้องรุ่นที่สามเลยสามมาสามรุ่นมาสามเทียเลยเตีย
สามเทียกันยังอยู่คือเก่า
อ่าเทียที่สี่นี่ ออกเลยเตีย
เออ เทียที่สี่ก็รับคือเก่าหั่นล่ะเพราะว่ามีคนตาก แม่นบ่สาว เพิ่นน่ะเพิ่นนั่งปากแดงเพิ่นเพิ่นงามเด้อผู้งามเพิ่น อันนี้ก็สวยตลอดกาลเด้อคุณสาวอะเอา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 บ่ได้ว่าหยังเฮ็ดโลดเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดอย่าสิ
มือต่ำมือมือท้องนี่นั่นเตีย
เอ้ยมือโปเด้อนั่นอีมามือไฟเด้อ
มามือ
<laughs>
เสียกับมึงนี้
อีมามือไฟ
อย่างนี้
<laughs> อืม ขาดอีมาบ่ได้เด้อสิบอกให้
เริ่มต้นมายังเนีย
<laughs> เอาส่วนคนนี้คนเคาะเดี๋ยวจะโอ๊ยไม่ใช่คนนี้ดิอันนี้เองเอา อัน อุ้ยกลับไปกลับมาเนาะ
เอิ้นอีม้ามือไปเป็นแต่ยาก
อีมามือไฟ <laughs> อันนี้คือการเคาะนะคะ ขนาดหกเซนแผงหนึ่งนี่จะเคาะได้ประมาณสามสิบหกแผ่นสามสิบหกแผ่นนะคะ
มูได้ยินว่าคือเพิ่น
นี่นะคะ เราหมวยก็จะเอาเข้าตู้นะ ใครที่ไม่มีตู้อบก็สามารถตากได้นะคะ
ใช่ไหม
นี่พื้นที่ของเรามีไม่เยอะ เราเลยต้องใช้ตู้อบค่ะ ก็จะช่วยได้ตอนช่วงที่ฝนตกเนาะ นู่น นะคะ คนเคาะ คนนี้ก็ ไม่ใหญ่แว่นเหมือนกันนะคะ
แรงมาก
<laughs> แหมคนเคาะนี่ นี่เคาะเสร็จแล้วก็อุ้มไว้ พื้นที่ไม่เยอะนะคะ ต้องใช้ตู้อบ ที่นี้ต้องใช้ตู้อบอย่างเดียว เมื่อก่อนเนี่ยหมวยก็จะใช้ในการตาก ใช้ในการตาก แต่ว่าทีเนี้ยพื้นที่หน้าบ้านของหมวยเนี่ยมันไม่ใหญ่ พื้นที่หน้าบ้านก็จะเล็กๆนะจ๊ะ นี่พื้นที่ของหมวยมีแค่นี้เอง มันก็เลย มันก็เลยไม่มีที่ตากนะจ๊ะ อันนี้เป็นสวนหย่อมเล็กๆของฉัน ทุกคน ฉันก็ปลูกไว้ทุกอย่างเลยนะนี่ เห็นไหม อืม พื้นที่หน้าบ้านนะคะ นี่นะคะ เป็นสวนหย่อมเล็กๆของดิฉันนะคะนี่ ประมาณนี้ โอเคค่ะ วันนี้มาแค่นี้ค่ะ ให้ดู กิจกรรมเล็กๆของหมวย นี่ โอเค วันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ